นะ โอ้ย นี่คือเลย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ
อ้นย่านำเด้อ อ้นย่าตายนะ
ชิมมึงเนาะวง
อ้นเรามาทุกเลยได้
เบิ่งซื่อๆ
เรียบร้อย
มาเลยจ้า
มันเป็นเพอ
จักคือบลาอยู่วะ มันเป็นปะบ่
แซ่บอยู่บ่เลย ถามจริง
แซ่บอยู่ ฝีมือไผฝีมือมัน
รถมากินมาแกงหน่อไม้มาตักเอา สิเลยจ้ะ บอกไอ้
เอาน้ำเย็น เออ เออ
น้ำนี่ดี
เย็นอยู่บ่
เย็นแล้ว
เอาน้ำขวดมัน ต้องฟิตอยู่
น้ำเย็นน่ะ เย็นบ่จ้ะ
น้ำจอกมึงกินกิน
จ้ะ
น่ะ
ดูกินเค็มหลาย
ถ้ามันแบ่งเอาทุกนาหันเบิดบ่ให้รถมาแบ่งเอา อันนั้นก็ อู้ย
แบ่งหน้าแบ่งหลังมาเก็บมาใหญ่ด้วย
โอ้ย เพิ่นไม่ได้อันนั้นเนาะ โต
ขึ้นเดี๋ยวเขามาเอานะ
ไปเพื่อ
ครอบครัวเราก็เยอะไง
เพื่อคนปานนั้น
หลายคนไง
ตาทาว่ามันจางมันวะ ไปแลกใส่นะแม่ จางก็ดีกว่าเค็มได้เฮ้ย ป้าฮ้อนแท้ เหงื่อออกเลย
มาแล้วบอก
เออ มาแล้ว
มันอยู่กับส้มโอแม่นบ่แอม
โอ้
น้าตาย
อยู่ผู้เดียว
คำว่าส้มโอสิมา อันน่ะผู้ไปนั่งผู้ยุ้ยก็ยำไปไหม
ยับ ยับ
เขานั่งโซ
ยับ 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 เออ หงายกงนี่กินคำใหญ่ได้ประโลมเลย
บ่ได้เห็นดอกกิโลดช่องตาทาพี่
ก็ลักอายไปเลยเห็นข้าวยัดเอามาตีบแล้วยิ่งยัด ฮ่าฮ่าก็เบิ่ง ตาโลผู้ อย่าเก้งเขาก็โอ้เป็นตะเคียนข้าวตายเทนอลาน
เอ้ย
โอ้ยแล้วกินไปเถอะนะ เอาจนนะ
อีกอย่างให้แอมเข้ามาเข้ากล้องคือเขาอยากรู้ว่าแฟนน้องยุ้ยคือใครจะได้ไม่ต้องไปกินมาม่าเข้าใจ
เริ่มมา
เขาอยากเห็นหน้าแฟนน้องยุ้ยคือใครทำไมไปแต่กับพ่อน้อง
นี่อยากบอกมาส่งละ8
2 ต่อ 2เขาเว้า
บาท 8 บาทอะไร
อันนี้ก็ให้เห็นสนังหน้าเนี่ย เบิ่งเอา ชัดเจนบ่บัดนี้ จะให้ช่องยายจัดเด้อ แซ่บอยู่บ่แอม
ได้ไหม
จางติอันดีมาแล้ว
จาง
ฮ้อนฮ้อนเลย
หน้าตายก็มาแล้วเด้อมาเด้อเร็วๆ เอาจะกินให้เจ๊ ลาบนั่นไปกินแหละ เพราะว่ากันเกงโมเซฟคือชุดเอาชุดเอาใช่ไหมล่ะ
จางจาง
ฮะ
เนาะ
จางบอก
เดี๋ยวจาง
เขาก็เอามาใส่แล้วป้า บอกให้เอามาใส่แต่โดน พัดกินจังเลยจางก็ได้
อย่าเชื่อนั่นบ่มันตัดมันมาแซ่บ
ใส่อะไรจ้ะ
ข้าว
ใส่ปลาแดกบ่ ใส่ปลาแดก
เชื่อน้ำปลามันสีขาวเลยเอาปลาแดกมาซื้อจังหน่อย
เอา ตักเจอจังน้อย ยิบใส่ได้น้องตาย
ยี่กิตำหุ่ง
เอาอันนี้
มีไหม
พ่ออยู่ป่ะ
ใส่บักแอมแน่นะ
พ่อเชื่ออี
ไม่ปลาแดกนะใส่ของแอมนะ
พ่อ เชื่อป่ะ
ใส่น้ำเดียวกินน้ำเดียวนี่นะ
โอ้ยขยะมันดอกอย่าเรื่องมากเลยเถอะ
แล้วแต่หัวมันก็
ว้า
โอ้ยอย่าใส่หลายปลาร้านะมันเหม็น
กิน นั่นละ
แน่นอน
ตอนนี้คีมากินขนมน้ำยา
เอาหน้าตายนั่งเด้
อะไรไม่รู้
เฮิ
เอ้ย
เหม็น
งขนาดไหนเจ้าชินั่งนี่ฮึ
เหม็นจังเลย
คิง
เหม็นอะไร
อีนาง
ไม่เอา
แซ่บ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 
คิง
นะก็หัว
แซ่บ
มาเอาขนมน้ำยาตายเร็ว
ของเมนนี่แหละเครื่องนั้นพอเอ็มมันยังพูดอยู่
ขนม
นั่ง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 ดู
เอามะขาม
ดูนะจะถามไม่นั่งเลยยืนอย่างเดียวแล้วทีนี้
มาเร็ว
เอามะขามช่วมมาคุยเนี่ยโอ้ยพ่อมาช่วมมันวะ
มันอยู่สิเลอแม่
ยิงเขาขาแตะบ่
ให้มันมาเอาขนมแน่ ให้มันมาเอาขนม
มันหลังคนอ่ะ
พอลโอ้ยจักแล้ว ถ้าแล้วว่าแกงชุกแล้วให้แกเหี้ยไผ่เหี้ยมันเนาะ
อยู่ก็อามาเลยถ้าตายข้างน้ำเลย อาปากหื่น มือไปเตะสู
เออเฮ้อห้องให้เพ้อได้ไหม
ว่าได้เลยอ่ะ
เรื่อง ทันละ
มาไหม
มีฟ้องละ
ดินมันเดียวครับได้ฟองเดียว
เดี๋ยว
กับตำหุ่งนี่เนาะอัน
เดี๋ยว
เรา
บอกก็เรียกกลับลำหูโอ้ยหาว่าเลยกินตกปีละ ปะ
กับตำหุ่ง
เนาะ
มา
โบยโบยสบู่ให้มาเขากินนะโบยสบู่
ใส่เราขึ้นเนาะ
ฮะ โบยสบู่
จับสลากเล่นรางวัลเบิ่งเลยยาดองไม่ได้อยู่ซื่อๆหรอ
ไม่ร้องอ่ะ
บ่แล้วแม่เอ็มบังเลย
<laughs> แล้วอะไร มาเด้อมากินข้าวแกงไหม
กำลังแซ่บ
แซ่บ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม วันนี้น่าจะตุ้มโฮมค่ะ
ประเด็นหนูเนาะ หนูจ้ะ
ตำมะฮุ่งโอ้ยโคตรแซ่บ
ลุงผา
ฮะ
อิ่มไว้แฮะ
เพื่อได้เหตุผลนี่นะ
ทำ
มันเดียวหาขายอยู่มันว่ามา
บ่แอมไม่ได้หาเลยหนู
โอ้มีตีท่านเขา
แล้วไปนอนกอดไว้อยู่ห้างรถโย
ฮะ เนี่ยตื่นท่านลูกเลย นอนอยู่นี่ล่ะ มันสบาย
ไป เพิ่มไม่สบายอีหลาน
มักแอม
บังแอ
มัน
ยา
ม
ตื่นไม่ทัน
ก็ตีมกระเป๋าอยู่นะ
ฮะ
ยากันเต็มกระเป๋าอยู่
นั่นแล้วเลยยาเสีย
เนี่ยว่ากันยาผมฉีดยาเต็มกระเป๋าอยู่
มันยังรับ มันยังมีทันเห็ด
ไอ้อย่างมียาไอ้หามไม่หามมาก้อนเนี่ยมือ
อย่าไล่ลายภูเล็กไผ่บ่มันมีจูภูไหม เนาะใต้
อีไผ่ บักนุ่ม
บอก
บักหำ
แล้วคนมีจัก
ส่งคุณยายมีตลาดของคอย
บอก
ชมพูนอยู่เนาะ
เออไม่ได้ดอกเงินเดือแก่
เอาเฮ็ดไปทางเดียวอีกแล้ว
หลายคนอยู่ดี
เอิญมันมาอะไรไหมหลากหลายเลย
เอิ้นมันมาเอ็ดเผลอเฮ้ย
มันมีมามันก็จะดินนะคะ
เออขนมมันมีเบิดดอกเรายังจงให้มันอยู่
แล้วมันเล่นแล้วก็หายอะไรนะหายอะไร
มันก็เล่นน้ำมูมันก็ให้เลยนั่นแหละเด็กน้อยเนาะ เนาะใต้
มันอยู่ได้นะ
อันนี้เด้ปลากรอบ
ปากคอ
เออ
อ่ะคนละอัน
ก็หมูดีของมันล่ะ
อันนี้ปลากรอบอันนี้อันปลาหวานกรอบ คนละอัน
อันนี้กินกับตำมะฮุ่ง
อืมแต่มันแซ่บไหม
ตัวนี้ก็แซ่บเด้อเป็นกับตำมัน
เอ้ย
ตัวนี้นะจืด
แต่ค่อย
ที่เดือตำหุ่งที่ตามมาหมดจ้ะ
ใหญ่แต่เนาะลูกพี่
ต้นลุงขาไม่จับเนาะ
ค่อยไม่มัก
ไปเลย
แข็งเหรอ
แข็ง
ปลากรอบ
เนี่ย
มันให้มันยังมาแต่มันเจ็บ
ก็เอาเฮออันนั้นแหละบวยเอาเฮอเขาอีทิ้งเอาเฮอเขาอีต้นน้ำ
ไปเลยไม่ได้เก็บนะ
ทิ้งซื้อ
เอาเขาอีต้นน้ำ
งานวันเทตู้เย็นไว้
ไปเลยบุยไปเลย
บวยนั่นละ
เชฟบุยนะ
มาเด้อกินข้าว
ลองเถอะเออ
เอาเฮอคอยเอาคอยนะคอยเอาเฮอจะลองเล่นเกมไม่ทันขอจะเถอะ
กินไปแล้ว
มันนี่มันยังมา
ไปลองคอเขากินเนี่ยเขาเยอะ มีชมพูขาย
ขอไม่ได้แล้วต้องไปเล่นเกมเดี๋ยวนี้นะ
ตอนรีบมา เจ้าเข้าไปในช่องดูเจ้ากับเล่นเกมเจ้าก็ได้โลดแล้ว
เนาะ ให้กดไหวเนาะ
ดินนี่เป็น
คอยบัด
หมายเลข 1เจ้าก็กดแล้ว
ขนาดเบิ่งก็มีเป็น
คอยพันเนคอยภาษา
ได้แท้ ได้อยู่แล้วคำเห็นเลขเนาะ
เออเอาก็ถ่ายเอาเลข1ฮอด15เนาะ
เฮาก็เดาเอา เดี๋ยวว่าเหลือก็ฮอดดีจะเข้าไป
ทำไม่เป็นค่ะ
ถ้าเป็นแท้ YouTube นะ
เฮ็ดที่เหลือคือดอกใหญ่ไปที่เหลือเบิด
เออ
กินแล้วบอกเลยเนาะ
คุณนั่นก็ไปเฮ้ยเฮ้ยคุณนั่นก็ไปช่วยเนาะ
บ่คือนอนมูมางางอีกล่ะ
อิ่มแล้วเบิดแล้ว
เยอะ
ทำไมอะทำไมจะหายได้ล่ะ
เอาอยู่ให้นะสองน้องมาโทรศัพท์ผมไม่ได้เดี๋ยวแวะเดี๋ยวเห็นมากิน
เออลุงเท้าไปทางคุณแหละ เปิดประสานหัก
มาลายแล้วมัวบ่เพะ
เอาคูจะเบิด
เขาพูดเอาจนเบิดเหลืองมาก
อยู่ค่ะ มันนั่นร้านของศูนย์นะ ของกันนะอยู่อันนั้นน่ะตักเอา
เป็นได้ช่องนอก
บ่แพ้บ่ เมื่อคืนแล้วเขาไม่เอาบ่
พอได้กิน
ลงทำไมแล้วลงบ่อนมากินผู้ปีแล้วมาเลยเอาสองน้อง
หน่อไม้อัน
มันจะพูดนะเขาพูด
กันก็ เอามาอยู่นอนึงกิมซุ่งเหรอจ้าเอามาหลายผมก็ได้เนาะ เอามาหาก็ต้ม
เออหน่อไม้นั่นน่ะเยอะอยู่แซ่บหวาน
เอามาหมด
ต้มกิมซุ่งได้มีแมนอัน
จิ้มจุ่มงาม
เยอะเป็นเส้นเนาะไป
อย่าเป็นเช่นหักขาว
เขาเว้านะมีเขาเว้านะเฮ้ยมันสูงเพียงหัวเข่าเพกแอวนี่มันยังแสบ
นี่เลยเนี่ยกินตุ่ม
ยังกินบ่มันยังมีเป็นเช่น
เขาเว้านะ อืม
นี่เรียกกินตุ่ม
อืม
เน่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 
โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ